พี่เหมียวพี่เหมียวฟังนะช็อกกี้เป็นน้องนะช็อกกี้เป็นน้องเป็นลูกพี่บาวนี่
เมียวเหมียวฟังอยู่ป๊าป๋า
หนูอย่าแกล้งน้องนะ
ป๊าป๋าเว้ามาเมียวเหมียวฟังอยู่
เข้าใจไหม นี่คือน้องนะอย่าอย่าไปรักกันเข้าใจไหมอยู่ด้วยกันรักกัน
เมียวเหมียวเข้าใจอยู่ป๊าป๋า
ช็อกกี้ถึงมันจะถึงมันจะดื้อมันมึน
แต่ ช็อกกี้ แพนด้าชานม
เขาก็เป็นน้องนะอย่าไปตีเขานะ
กะดื้อโพดป๊าป๋า
เข้าใจไหม
ชอบแกล้งเมียวเหมียวเมียวเหมียวก็ตบเล่นเลยแล้ว
หนูอย่าตีช็อกกี้นะลูก เข้าใจไหมนี่ดูดูช็อกกี้น่ารักจังเนี่ยเนี่ย
เมียวเหมียวบ่สนเลยเมียวเหมียวตบ
อ่าดูดูอามอง
อย่า
มานี่มานี่ป้าสอนนี่เข้าใจไหมนี่เนี่ยอย่าไปแกล้งพี่เขาสิเอาโต๊ะน้อยๆนี่ดื้อคักเลยมันจะไปแกล้งแต่เขาเลยนี่นี่ไม่จับไว้ไม่ครับเอื่อยพี่เขาจะตบฮักกันเข้าใจบ่รักกันนะลูกนะฮักกันแพงกันอยู่นำกันน่ะอย่าสิตีกันนะเข้าใจบ่ให้เขาหมากับแมวบ้านนี่ถือกันเข้าใจพี่เมียฟังอยู่บ่ฟังฟังอยู่ป้าป้าเมียฟังป้าป้าอยู่ฟังบ่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งฟังบ่อะไรนี่นี่อยู่นำกันดีๆฟังบ่เนี่ยเข้าใจบ่อย่าอย่าแกล้งน้องเด้ออ่าจุ๊บกันหน่อยจุ๊บจุ๊บเมงกันหน่อยจุ๊บจุ๊บเมงกันหน่อยอ่ะจุ๊บเมงจุ๊บเมงอืมนุ้ย ว้าวเฮ็ดจังซี่บ่ได้ลูกเฮ้ยนุ้ยไปตบน้องบ่ได้เด้อลูกพี่เหมียวโอ้พี่เหมียวตบน้องบ่ได้นะลูกนะเข้าใจบ่นุ้ยตบน้องบ่ได้นะไอ้ไอ้น้องนี่ก็วุ่นวายเด้อนี่ลุงเอื้อยใหญ่แล้วนี่วุ่นวายไอ้น้องนี่อย่าแกล้งเอื้อยอย่าแกล้งพี่อย่าแกล้งพี่เหมียวเว้ย
พี่เหมียวบ่ย่านดอก
ไอ้นี้ อย่าไปแกล้งเขาโอ้บ่ไหวแล้วพี่เหมียวบอกบ่ไหวแต่โอ้บ่บ่สำเร็จพี่น้องโอ้ยบ่สำเร็จส่วนบ่สำเร็จ
ความสามัคคีไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จไอ้พวกนี้มันมึนเหมียวรับบ่ได้มันมึนแห้งเหมียวรับบ่ได้เหมียวรับไม่ได้
เมียวเมีย
เหมียวรับไม่ได้
วน้อยใจแล้วเหรอลูก
มึนแห้งมึนแห้งเบิ่งมันมึนแห้งมึนแห้งมันมึนแห้งดื้อแห้งพี่น้องเบิ่งเบิ่งมันอยู่ซื่อบ่นี่จับอยู่ซื่อบ่นี่โอ๊ยโอ๊ยกัดกัดกัดปากกัดปากกัดปากอะไรนี่ไงเพิ่นนี่คือขึ้นมาจังซี่เลยเอา
เมียวเมียว ชานมไม่ควรแล้ว
เอาเอา
เอ้า
เอา
เป็นแพนด้า
เอา
เอ้าทำไมเป็นแพนด้าล่ะ
เอาก็อ้อนไง
โอ้ยแพนด้าน่ารักจังเลย
โอ้ย รักด้วยอืมพวกนี้แพนด้าก็น่ารักรักอยู่แพนด้าก็น่ารักอยู่
อุ้ย อุ้ย แพนด้าน่ารัก
แต่แค่ว่าหนูเอ็มหมูหนูรักหนู
อือหือ
ดู นี่แหละลูกรักครับเนี่ย